สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Gypsy By Jairerng นะคะ ก็เป็นช่องของการทำนายดวงชะตาโดยทั่วไปด้วยไพ่ยิปซีนะคะ ก็กลับมาพบกับแม่หมอใจเริงอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีเมษนะคะธาตุไฟเนาะสำหรับใครที่ ไม่มั่นใจว่าตัวเองเกิดในราศีเมษหรือเปล่านะคะ ก็แม่หมอจะใส่ช่วงของวันเกิดนะคะ ไว้ที่ใต้คลิปอะเนาะไว้ที่ชื่อคลิปนะคะ ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่เนาะเป็นราศีเมษนะคะ จะยึดจากราศีหรือว่าลัคนาก็ได้ หลักของการดูลัคนาก็คือใช้เป็นเวลาเกิดนะคะ เข้าไปเสิร์ชหาได้เลยเนาะ ก็ใครจะยึดจากตรงไหนก็แล้วแต่นะคะ ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่ามันตรง ก็แสดงว่าดวงนี้เป็นดวงของคุณเนาะ แม่หมอจะเปิดให้ทั้งสามสถานะนะคะ ความรักของชาวราศีเมษประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ทั้งสามสถานะคนโสด มีคนคุยแล้วก็คนที่เป็นแฟนกันแล้วนะคะ โอเค จะขอดูพลังงานของคนโสดชาวราศีเมษก่อนนะคะ คุณเป็นยังไงบ้างคะ คนโสด คนโสดราศีเมษคุณเป็นยังไงบ้างคะ ขอดูพลังงานคุณหน่อยค่ะ The Magician ค่ะ ใบแรก The Magician ขึ้นมาเลยเนาะ Five of Cups ค่ะ ทำไมคะ ห้าถ้วย Judgment ค่ะ มีใครที่ไม่ทำตามสัญญาหรือเปล่าเนาะ Three of Swords นะคะ ถ้าไม่ใช่ตัวเราก็เป็นตัวเขาเนาะ สำหรับคนที่ถ้าเพิ่งจะโสดมานะคะ Nine of Swords เก้าดาบ อาจจะเพิ่งผ่านความรู้สึกเสียใจมานะคะ กับ อ่า เป็นความสัมพันธ์ที่ ที่เราจะเรียกว่าอะไรดี พูด พูดแต่ทำไม่ได้อะค่ะ พูดแล้วแต่ทำไม่ได้ พูดได้แต่ทำไม่ได้ ต้องทำให้เรารอคอยอยู่แบบนี้ หรือรอ รอแบบว่า รอให้คนที่เขาพูด ทำให้เราเสียใจอะ รอให้เขาได้เจอสิ่งที่เขาทำไว้กับเราบ้างอะไรแบบเนี้ย Seven of Swords Four of Swords โอ้ไพ่ดาบขึ้นมาเยอะมากค่ะ Page of Cups เออ ถ้าจะมีใครใหม่สักคนยังค่อนข้างที่จะยากเนาะ Two of Swords คือ เป็นการบางคนน่ะอยู่ในสภาวะของการที่เราเรียกว่าพูดง่ายๆว่าอกหักนั่นแหละ อาจจะผ่านความเสียใจมากับ เหมือนมันเป็นความสัมพันธ์ที่คาดหวังแค่ผลประโยชน์จากเราอะค่ะ เนาะหรือจะอาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้นะคะที่ไปทำกับเขาเอาไว้อะ เพราะว่าไพ่มันมันสลับกันได้ไง แต่ว่าในเมื่อพลังงานมันมาขึ้นที่เราก็อาจจะเป็นตัวเรานี่แหละที่ชอกช้ำระกำใจอยู่ในตอนนี้ ทั้งทางร่างกายและทางจิตใจ คือชาวราศีเมษ คนโสดคนนี้นะ ถ้ามันมีเรื่องมากระทบจิตใจปุ๊บร่างกายคุณน่ะจะอ่อนแอตามเลย มันจะเป็นแนวนี้ พยายามที่จะพาความรู้สึกตัวเองออกไปจากจุดนี้ให้ได้นะคะ แต่มันค่อนข้างที่จะลำบากมาก ค่อนข้างเหนื่อย เพราะว่าไพ่ของคุณขึ้นมาเนี่ย ไพ่ดาบค่อนข้างเยอะนะ เยอะ มีทั้งสามดาบนะคะ แล้วก็ มีทั้ง Judgment มีทั้งเก้าดาบ มีสี่ดาบ มี เอ่อ สองดาบนะคะ ไพ่ดาบขึ้นมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีเจ็ดดาบด้วย ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะโสดอะเราไปพบเจอเรื่องราวอะไรที่ ใครบางคนเข้ามาแค่ต้องการหวังผลประโยชน์จากเราอะค่ะ แล้วพอคุณไปรับรู้มา หรือใครบางคนที่มาแค่มาพูดให้เรารู้สึกดีแล้วก็จากไป มาทิ้งความหวังเอาไว้กับคุณ แต่ว่าเขาไม่ได้ทำอย่างอย่างที่เขาพูดเอาไว้อะ ในขณะที่เราก็ตั้งความหวังเอาไว้แล้วอะกับคำพูดคำนั้นนะเนาะนะคะ มันก็เลยทำให้เฟลอะเฟลหนักเหมือนกัน เสียใจหนักเหมือนกัน พยายามจะประคองความรู้สึกตัวเอง แต่ว่า มันมันก็แย่นะ มันแย่ ความรู้สึกข้างในมันแย่นะคะ ยังไงก็ ถ้า ความรู้สึกเรามันแย่มัน ถ้ามีโอกาสมีเวลาที่จะพาตัวเองไปพัก ไป ไปรีแลกซ์ไปไปไปแบบพบเจอธรรมชาติใช้ธรรมชาติบำบัดนะคะ ถ้าไปได้เป็นไปได้นะ มันจะดีมากเลย อย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ นี่เห็นไหม อ่า Page of Cup อะค่ะ บอกว่าถ้าคุณออกไปพบเจอกับ ที่ที่เป็นธรรมชาติ ไปพบเจอน้ำ ไปพบเจอน้ำตก ไปเจอน้ำตก ไปอะไรที่มันแบบ สถานที่ที่แบบผ่อนคลายอะ ให้คุณไปในที่แบบนี้คุณจะรู้สึกดีขึ้นมากนะคะ Nine of Pentacles นี่เห็นไหม มัน มันจะต้องให้โอกาสตัวเองอะได้ออกไปพบเจออะไรที่มันจรรโลงใจบ้าง อย่าฝังตัวเองไว้กับเรื่องราวเก่าๆที่มันทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจหรือว่าเสียใจนะคะ ใช่อยู่กับการที่ว่า เราเสียใจเพราะว่าเราคาดหวังกับเขาไว้มาก การที่เราจะ move on ออกไปมันค่อนข้างยาก เพราะว่ามี Nine of Swords ขึ้นมาด้วย นอนก็ยังคิดถึงเขาอะไรแบบนี้เนาะ เก็บไปคิดจนแบบบางทีไม่เป็นอันทำการทำงานอะไรแบบนี้ มันก็จะเป็นผลกระทบต่อชีวิตของเราเองอะนะคะ บางครั้งคนที่เขาทำให้เราเสียใจ บางทีเขาพูดไปแล้วเขาก็ลืมอะค่ะ เขาไม่รู้หรอกว่ามันเกิดเอฟเฟกต์หรือว่าเกิด เกิดเรื่องราวอะไรในความรู้สึกของเราบ้างอะ เขารู้แค่ว่า เขาไม่ได้ต้องการที่จะอยู่ตรงนี้แล้ว เขาก็ไป เขาก็ทิ้งความรู้สึกเราไว้ตรงเนี้ยเนาะ ยังไงแม่หมอเป็นกำลังใจให้อย่างมากนะคะ ชาวราศีเมษเนาะ อืม แม่หมอเชื่อว่าความรักที่ดีๆอ่ะ มันจะต้องประกอบด้วยรักถูกคน รักถูกที่ แล้วก็รักถูกเวลา ถ้าตราบใดที่ มันไม่ถูกคน ไม่ถูกที่ ไม่ถูกเวลา เราก็จะพบเจอกับความผิดหวังอยู่ร่ำไป ทีเนี้ย Queen of Wands บอกคุณว่า ให้คุณลุกขึ้นมาทำตัวเองให้มันเข้มแข็งเถอะค่ะ ใช่อยู่ว่าภายนอกเรามองดูเข้มแข็ง แต่ว่าข้างในหัวใจเราอ่ะ มันอาจจะพังไม่เป็นท่า มันก็อาจจะใช่อย่างนั้นเนาะ สิ่งที่เราแสดงออกภายนอก คนมองดูว่าเราเก่งไง เราเป็นเมจิเชียนบางที เออ แต่บางครั้งความเก่งของเรามัน มันไม่สามารถที่จะเก่งได้ทุกอย่างอ่ะ คุณ แสดงออกให้ทุกคนเห็นว่าเราเข้มแข็งได้ก็จริง แต่ความรู้สึกข้างในใจอ่ะ มันห้ามกันไม่ได้เนาะ โดยเฉพาะความเสียใจอะนะคะ ยิ่งห้ามยาก แต่แม่หมอเชื่อว่าคุณจะก้าวผ่านมันไปได้นะ ถ้าคุณเสียใจวันนี้ คุณเสียใจไปเถอะ ร้องไห้ได้ร้องไห้ไปเถอะ ร้องไห้แล้วอย่าลืม แล้วลุกขึ้นมาถามตัวเองด้วยว่า ถ้าร้องไห้ต่อไปอ่ะ แล้วคนที่เรารักอ่ะ เขาก็ไม่ได้กลับมา คุณจะร้องไห้เพื่ออะไรเนาะ ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ ขอให้คุณค้นพบสิ่งหนึ่งที่คุณมองข้ามมันไป ความรักที่คุณมองข้ามมันไปตลอดก็คือความรักจากตัวของเราเองนะคะ การที่เราหันกลับมารักตัวเองมาสร้างคุณค่าให้ตัวเอง ทำตัวเองให้พร้อมกับการที่จะพบเจอรักครั้งใหม่ที่มันดีกว่าเดิม นะคะ ให้คนที่เขาเข้ามาใหม่ เขามาพบเจอ อะไร มาพบเจอในในตัวตนของเราที่มีคุณค่ามากพอ ที่พร้อมจะได้รับความรักดีๆจากใครสักคนหนึ่ง อย่าให้เขาต้องมาพบเจอเราในสภาพที่เหมือนศพเดินได้อะไรแบบเนี้ย จริงๆถ้ามันเป็นความเจ็บใช่ พยายามพาตัวเองเดินออกจากตรงนั้นนะคะ ต้องเดินออกจากตรงนั้นให้ได้ เพื่อที่สักวันหนึ่ง เราจะได้พบเจอความรักที่ที่มันดีกว่าเดิม แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับคนโสดที่เพิ่งอกหักมา ซึ่งพลังงานค่อนข้างชัดเนาะ นะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ทีนี้ขอดูคนที่เป็นคนคุยหน่อยค่ะ ชาวราศีเมษที่เป็นคนคุยนะคะ ราศีเมษที่เป็นคนคุยพลังงานของคุณเป็นยังไงบ้างคะ ราศีเมษธาตุไฟที่เป็นคนคุยค่ะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูหน่อยค่ะ เป็นแปดถ้วยนะคะ เป็นหกถ้วยนะคะ เป็นเจ็ดถ้วยนะคะ Two of Wands ค่ะ เอ่อ มีใครสักคนหนึ่งที่เริ่มไม่ค่อยมั่นใจแล้วนะคะ บางทีก็ยังมองหาตัวเลือกใหม่ๆ ไปต่อ Wheel of Fortune ค่ะ ความรักของคุณมันขึ้นอยู่กับเวลานะ ใช้ค่อนข้างใช้เวลา ในการที่จะพิจารณาใครสักคน Nine of Cups คุณมีตัวเลือกนะ มีตัวเลือกค่อนข้าง ให้ให้คุณแบบ มีสิทธิ์ที่จะเลือกอะสวยเลือกได้หล่อเลือกได้ Queen of Swords แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเด็ดขาดในการที่แบบ ถ้าคุณจะรัก ถ้าคุณจะเลือกใครนะคะ Ace of Wands Seven of Wands อืม บางทีการที่คุณชอบใคร หรือคุณอยากรู้จักใครเนี่ย คุณไปส่อง คุณไปส่อง คุณไปสืบหาประวัติเขาก่อนแหละ คุณต้องรู้จักเขาก่อนว่าเขาเป็นใคร มาจากไหน Five of Swords นะคะ เหมือนกับ เราเรียกว่าอะไรล่ะ รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง อะไรประมาณเนี้ย อืม <laughs> คุณก็จะใช้หลักการประมาณนี้นะคะ คือเป็นคนที่ไม่ให้ใครมาลูบคมได้ง่ายๆหรอก ถ้าใครเข้ามาแล้วอะ แล้วมาทำให้คุณเสียเซลฟ์ เสียความเป็นตัวของตัวเอง คุณก็พร้อมที่จะแบบ โอเค บ๊ายบาย โบกมือลาได้เลยทันที อืม แล้วเหมือนคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองสูงเหมือนกันเนาะ เราสวยเลือกได้ หล่อเลือกได้ อย่างที่แม่หมอบอก ถ้าใครเข้ามาแล้ว โอเค คนนี้ไม่ ไม่ได้ คนนี้ไม่ผ่าน คุณเทเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นคนคุย อย่างที่แม่หมอบอกว่า คุณไม่ได้คุยแค่คนเดียวอะ ไม่ได้คุยแค่คนเดียว ถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็เป็นเขา ไม่ได้ ไม่ ไม่ ไม่ได้คุยแค่คนเดียวแน่ๆ ถามหาความชัดเจนก็ยังหรอกค่ะ คุณยังเอาแน่เอานอนในความรู้สึกของตัวเองไม่ได้เลย แล้วคุณจะเอาความชัดเจนไปให้ใครอะเนาะ <laughs> อ่าถามว่ามีคนคุยที่คุณให้ความสำคัญกับเขาเลยไหม มัน แม่หมอมองดูว่าคุณให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นหลักมากกว่า มันเหมือนแต่ละวันไปถ้าอารมณ์ของคุณดีอ่ะ ถ้าคุณอารมณ์ดีคุณอาจจะพิเศษกับใครสักคนหนึ่งได้ แต่ว่าเมื่อวันหนึ่งผ่านไปแล้วอารมณ์คุณเปลี่ยน อยู่ดีๆคุณอารมณ์เสีย คุณก็ ให้คนนั้นให้อีกคนหนึ่งเป็นคนพิเศษของคุณก็ได้ อืม มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ อืม หรือถ้าใครบางคนมีความสัมพันธ์กับคนที่เป็นคนเก่าๆอยู่ คุณเองก็วนไปวนมาอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ว่าในขณะเดียวกันคุณเองก็หาคนใหม่เพิ่มเติมนะ คุณไม่ใช่ว่าจะหยุดอยู่กับที่หรอกนะคะ อืม เหมือนกับ อ่ะ อยากได้ใครสักคนที่เป็นคนที่ดีที่สุดนั่นแหละ แต่ถ้าตราบใดที่ยังไม่เจอคุณก็จะค้นหาไปเรื่อยๆ คุณก็จะมองหาไปเรื่อยๆ แต่เราเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจในเสน่ห์ของตัวเองค่อนข้างสูงนะ ก็เลยคิดว่าคนที่จะเข้าหาคุณหรือว่าคนที่จะมาเป็นใครสักคนของคุณเนี่ย คนนั้นคือต้องเลิศเลอ perfect ในในระดับที่ ผ่านเกณฑ์ของคุณทุกอย่างอะ่ะ เออ แล้วเป็นคนที่ ถามว่าถึงต่อให้ดูภายนอกเป็นคนเจ้าชู้นะ แต่จริงๆแล้วอะ ถ้าคุณจะเลือกใครสักคนให้มาเป็นแบบให้เป็นคนตัวจริงของคุณน่ะ โอ้กฎเกณฑ์คุณเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งใครที่จะผ่านด่านนี้ก็ค่อนข้างยากเหมือนกัน เนาะ สำหรับคนที่เป็นคนคุยนะคะ ก็ อาจจะมีการที่แบบเมื่อคุณคุยหลายคนอาจจะมีบ้างที่คุณคัดออก คัดออกคัดออกเหมือน เหมือนคัดแบบนางงามอะไรแบบเนี้ย คุณสมบัติข้อนี้ผ่านแต่ข้อนี้ไม่ผ่านคัดออก อะไรแบบเนี้ยนะคะ เออก็ ยังไม่มีทีท่าว่าจะมีใครที่จะเข้ามาเป็นคนที่ชัดเจนของคุณหรอกเนาะ ตราบใดที่ยังรู้สึกว่ายังต้องการที่จะรู้จักใครอีกมากมายอะเนาะ คนที่เป็นคนคุยอะนะคะ เออ ก็ ขอให้ ได้ครองสติอยู่กับใจตัวเองแล้วก็ได้พบคนที่เป็นคนของคุณในเร็ววันนะคะ อืม จริงอยู่ว่าเราเป็นคนมีเสน่ห์แต่ว่าเราต้องรู้จักใช้ให้มันเป็นที่เป็นทางเนาะ ทีนี้ขอดูคนที่เป็นแฟนกันหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ขอดู ราศีเมษที่เป็นแฟนกันหน่อยค่ะ ขอดูราศีเมษที่เป็นแฟนกันหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้าง ราศีเมษที่เป็นแฟนกันแล้วเป็นยังไงบ้างคะ Four of Wands ค่ะ อืม Four of Wands ค่ะ King of Swords ค่ะ เหมือนเป็นอารมณ์ที่ค่อนข้างโตขึ้นเลยเนาะ Knight of Wands ค่ะ เป็นอารมณ์ที่โตขึ้น เป็นอะไรที่ กล้าตัดสินใจ The World ค่ะ กล้าเผชิญปัญหามากขึ้น แบบ สำหรับใครที่ ถ้าแบบอยู่กินกันมานานแล้วแบบ อืม Six of Cups ค่ะ หกถ้วย จะเริ่มมีการวางแผน เกี่ยวกับชีวิตคู่ที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ The Sun นี่ไง มี The Sun ขึ้นมาด้วย ใครที่อยากจะมีน้องนะคะ แม่หมอบอกเลยคุณเตรียมตัวรอ Nine of Wands แต่ว่า เออ เหมือนมันมีความ เหมือนมันมีความต่อสู้กับ กับการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวแบบค่อนข้างที่จะแบบ หนักหน่วงอยู่เหมือนกัน Five of Pentacles นะคะ ห้าเหรียญ Two of Wands นะ มีการตั้งเป้าหมาย ร่วมกันที่ชัดเจนมากขึ้น เหมือนกับถ้าที่ผ่านมาพวกคุณไม่ค่อยได้ Hierophant นะคะ เรียนรู้ที่จะแบบ ถึงการเป็นครอบครัวที่มันสมบูรณ์มากขึ้นน่ะ Wheel of Fortune แล้วเป็นคู่ที่ดูมีเหตุผลมากขึ้น ถ้าก่อนหน้านี้พวกคุณเคยง้องแง้งก้องแก๊งกันมาก่อนน่ะ เออ ปีนี้จะเริ่มรู้สึกว่า Ten of Cups นะคะ ไพ่ค่อนข้างสวยนะสำหรับคนที่เป็นแฟนกันชาวราศีเมษ คุณจะมีความมั่นคงในอารมณ์มากขึ้น ในการที่ถ้าคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวนะ คุณจะรู้สึกว่าตัวเองนิ่ง แล้วก็ เริ่มวางแผน ในครอบครัวแบบการที่จะเป็นครอบครัวการที่จะแบบ เอิ่ม อยากทำอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันที่แบบ คือดูเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์มากขึ้นน่ะ ในระยะปีเนี้ย ในความคิดความอ่านในการ เอ่อ คุณจะรู้สึกว่าคุณโตขึ้นน่ะ จะรู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นในการมีชีวิตคู่ ในการเป็นแฟนกัน หรือว่าในการแบบ บริหาร บริหารครอบครัว บริหาร เอ่อ ความรู้สึกใน ใน ใน ในการที่จะเป็นผู้นำครอบครัว เอ่อ ความคิดอะของตัวเอง แม้ หรือแม้กระทั่งว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงอะ คุณก็จะรู้สึกว่าแฟนของคุณอะ หรือตัวของเราเองอะ รู้สึกว่าปีนี้ มีความมั่นคงกันมากขึ้น มีความรู้สึกว่า โต โตมากขึ้น เติบโตกันมากขึ้น อืม ถ้าก่อนหน้านี้อาจจะเป็นแฟนกันแต่งงานกันมานานแล้ว แต่ว่ายังทำตัวเป็นเด็กๆกันอยู่เลย ไม่ได้มี ไม่ได้มี จุดมุ่งหมายในชีวิตที่ชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่มาปีนี้พวกคุณจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้น แต่ว่าถ้า ถ้า ถ้าเรื่องอยากมีบ้าน อาจจะต้องรอไปก่อนนะคะ ถ้าเรื่องอยากมีบ้าน แต่ว่าถ้าอยากจะมีรถหรือว่า อยากจะตัดหนี้อะไรออกไปสักอย่างหนึ่งอะ มีโอกาสที่จะสำเร็จนะ อืม ถ้าอยากได้รถ แต่ว่าถ้าเรื่องบ้านอาจจะต้องรอคอยไปก่อนนะคะ แต่มีโอกาสที่จะได้ อืม ได้พวกคุณอาจจะได้เป็นมรดกตกทอดมาอะไรแบบเนี้ย อืม ถ้าใครอยากมีลูกเตรียมตัวเลยปีนี้มีโอกาสสูง เพราะว่ามีไพ่ The Sun และ Ten of Cups ขึ้นมาและ Four of Wands ขึ้นมานะคะ ถ้าคู่ไหนที่ยังไม่ได้แต่งงานกัน มีโอกาสที่พวกคุณจะเข้าพิธีวิวาห์กันได้สูงเหมือนกัน เนาะ เออ ไพ่ขึ้นมาดีนะคะ สำหรับราศีเมษที่เป็นแฟนกันเนาะ ก็แล้วก็ปีนี้พวกคุณเรียนรู้ที่จะใจเย็นกันมากขึ้น ถ้าก่อนหน้านี้รู้สึกว่าตัวเองเป็นเด็ก มีเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรกันก็ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ทะเลาะกัน แต่ปีนี้พวกคุณจะมั่นคงแล้วก็รู้สึกสุขุม รู้สึกแบบคุยกันด้วยเหตุผล คุยกันด้วยแบบ อารมณ์ที่เป็นผู้ใหญ่อะมากขึ้นนะคะ เออ จะเป็นฟีลแบบนี้ เออ ออกมาค่อนข้างดีเนาะสำหรับไพ่ที่ เป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ ทีนี้ขอดูไพ่สรุปของพวกคุณหน่อยค่ะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไพ่สรุปของทั้งสามสถานะค่ะ Page of Cups ค่ะ อย่างที่บอก คนโสดนะ พาตัวเองไปพบเจอธรรมชาตินะคะ อย่าจมปากตัวเองอยู่ในนั้น Seven of Wands ส่วนไอ้ถ้าใครที่ฝังใจอยู่ในความรู้สึกของคุณนะไอ้ นิสัยที่เข้าไปแอบส่องดูเขาแล้วก็ เราก็มานั่งร้องไห้อะเลิกซะนะ Nine of Cups นะคะ ชีวิตคุณยังมีอะไรให้คุณต้องเลือกทำอีกมากมาย อย่าไปจมปักอยู่กับแค่สิ่งเดียว ไพ่เขาบอกนะ แล้วก็ The Magician ใช่อยู่ว่า บางสิ่งบางอย่างอ่ะมันอยู่ในความรู้สึกของเราแล้วเราเอาออกไปยากอ่ะ แต่ว่า The Magician เขาบอกว่าคุณเก่งอยู่แล้ว คุณทำได้ คุณต้องทำได้ นะคะ พาตัวเองออกจากจุดที่มันเป็นความรู้สึกที่แย่ๆ ไปเที่ยวไปพักผ่อนซะ แล้วก็ ไพ่ Nine of Cups เขาบอกว่าคุณน่ะ ไม่ได้ใช่คนสิ้นไร้ไม้ตอกหรอก ยังมีผู้คนอีกมากมายที่อยากเข้ามาเป็นตัวเลือก แล้วก็อยากเป็นคนที่ดีที่สุดของคุณ คุณทำได้นะคะ พาตัวเอง move on ออกไปซะ จากความรู้สึกที่มันแย่ๆเนาะ คนโสดที่เพิ่งอกหักมานะคะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้เนาะ สำหรับคนที่เป็นคนคุย เอ่อ เก้า เก้าถ้วยก็ยังขึ้นมา The Magician ก็ยังขึ้นมา Seven of Wands ก็ขึ้นมา คือ เหมือนเดิมเลย คุณอยากรู้จักใคร คุณจะหาข้อมูลเขาก่อน คุณจะดู คุณจะรู้ก่อนว่าเขาเป็นใคร แล้วก็ ยัง เรายังเข้าหา เรายังพูดคุยกันแบบเป็น The Magician นะเนาะ คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองนะคะ แต่บางคนก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูง คือคำพูดคำจาของเราอะพอพูดแล้วคือแบบวัวตายควายล้มได้อะเออ เอากับเขา แล้วบางคนน่ะ หน้าตา บุคลิกอะไรคือดีหมดไงคะ ก็ มีคนเข้ามาในสต็อกอีกเยอะ แล้วก็ ในอนาคตยังมีเกณฑ์ที่จะเข้ามาอีกเยอะนะ เออ ยังไงก็เลือกให้ดีแล้วกันนะคะ คนที่เป็นคนคุย ใครที่จะมาชัดเจนกับคุณก็ยังยากกันเนาะ เพราะว่าคุณเองยังเลือกไม่ได้เลยว่าคุณจะชัดเจนกับใครนะคะ <laughs> ทีนี้สำหรับคนที่เป็นแฟนกันแล้ว แม่หมอบอกนะว่า ถ้ามี Nine of Cups ขึ้นมา Magician Seven of Wands Page of Cups บางอย่างที่เราอยากจะให้มันสำเร็จโดยรวดเร็วทันใจเลย มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ มันอาจจะได้บ้างเป็นบางสิ่งบางอย่าง แต่ Seven of Wands บอกว่าอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหา พวกคุณจะพยายามช่วยกันต่อสู้ ผ่านไปให้ได้ เออ แม่หมอเป็นกำลังใจให้เนาะ ก็ทั้งสามสถานะนะคะสำหรับ เอ่อ คนที่เป็นครอบครัวกันแล้วเนี่ย ดวงก็อยู่ประมาณที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสวยนะ แต่สำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะ ถ้าอกหักมาแม่หมอเป็นกำลังใจให้ ให้คุณผ่านพ้นตรงเนี้ยไปให้ได้นะ ไม่มีความรักไหน ที่จะ ยั่งยืนแล้วก็ แล้วก็บริสุทธิ์ที่สุดเท่ากับการที่เรารักตัวของเราเองนะ นะคะ ใครที่ไม่รักใครที่ไม่หวังดีกับเรา อย่าลืมส่องกระจกแล้วก็มองดูตัวเองนะคะว่าอย่างน้อยยังเหลือคนคนหนึ่งที่รักแล้วก็หวังดีกับเราเสมอคือตัวของเราเอง เมื่อใดที่คุณเรียนรู้ที่จะหันกลับมารักตัวเอง ทำตัวเองให้ดีขึ้น เมื่อนั้นมันจะดึงดูดสิ่งที่ดีๆ คนที่ดีๆ พลังงานที่ดีๆเข้าหาคุณนะคะ หันมารักตัวเองนะ แล้วก็คนที่เป็นคนคุย ขอให้คุณบริหารตัวเองให้ดีละกันนะคะ ขอให้พบเจอคนที่ เป็นคนคนนั้นของคุณได้ในเร็ววัน คนที่พร้อมที่จะฟันฝ่าทุกอย่างไปพร้อมกับคุณ คนที่คุณรู้สึกว่าจะเป็นคนสุดท้ายที่คุณจะอยู่กับเขาไปทั้งชีวิตอะเนาะ ขอให้คุณค้นพบเขาไวๆนะคะ สำหรับคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วทุกอย่างมันก็ดีอยู่แล้วเนาะแม่หมอเป็นกำลังใจให้ ถ้ามีคำทำนายไหนในไพ่ที่เป็นคำทำนายที่ดีนะคะ ขอให้เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณจริงๆ ขอให้คุณประสบความสำเร็จดังที่ไพ่บอกจริงๆนะคะ ก็แต่ว่าถ้าคำทำนายไหนที่มันฟังดูแล้วรู้สึกดาวรู้สึก แย่เนาะ ก็แม่หมอก็ขอให้คุณ move on ออกจากความรู้สึกที่แย่ๆตรงนั้นไปซะ แล้วก็ขอให้พบเจอสิ่งที่ดีๆในเร็ววัน เป็นกำลังใจให้ทั้งสามสถานะนะคะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะ ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของแม่หมอนะ จะได้กลับมาฟังแม่หมอโม้แบบนี้อีกทุกๆคลิปนะคะ ก็ ฝากขอบคุณสำหรับท่านที่เสียสละเวลาเข้ามา ฟังคลิปของแม่หมอด้วยกันด้วยละกันนะคะเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ การทำนายดวงความรักของชาวราศีเมษประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ